กราบสวัสดีครับ เจ๊านี้ผมปามาแอ่ววัดห้วยทรายขาวครับผม หลายท่านตี้มาเจียงฮายนะครับ คงจะหันนะครับ ถ้าขามาจะอยู่ซ้ายมือนะครับผม วัดห้วยทรายขาวนะครับ จังหวัดเจียงฮายนะครับผม ไป เดี๋ยวผมปาขึ้นไปแอ่วไหว้พระเลยครับผม ไหว้สาบารมีหลวงปู่ทวดนะครับผม เหยียบน้ำทะเลจืดครับ มาที่นี่ได้เป็นเศรษฐีทุกคนนี่ครับ วัดห้วยทรายขาวเน่อ ขอให้ทุกท่านได้เป็นเศรษฐีนะครับ ตี้เลื่อนมาหันคลิปนี้นะครับ ผ่อลอ วัดยังงามครับผม เดี๋ยวผมจะปาไปไหว้พระประธานในวิหารครับ ไป ขึ้นไปกันเลยครับผม ปาทุกท่านมาไหว้พระประธานในวิหารนะครับ ไปไหว้พระพร้อมกันเลยครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ เจ๊าวันนี้ขอหื้อทุกท่านนะครับ พบแต่สิ่งตี้ดีๆ นะครับผม นี่ก็จะเป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับ พระธาตุรวมนะครับผม นี่บริเวณในพระวิหารนะครับ นี่ครับบรรยากาศเจ๊าๆ นะครับ ของวันเสาร์ตี้ 7 นะครับผม กันยายน 2567 ครับ ขณะนี้เวลา 6 โมงป๋ายนะครับ ของอากาศตี้เจียงฮาย อากาศดีขนาดครับผม อันนี้วัดห้วยทรายขาวนะครับ เดี๋ยวผมปามาไหว้พระพุทธไสยาสน์นะครับ ตี้ศาลานี่ครับผม นี่ครับ ไหว้สาบารมี โอ้ เป็นพระพุทธรูปนะครับ ปางไสยาสน์นะครับผม ตี้งามนะครับ ไหว้สาบารมีหลวงปู่มั่นนะครับ ภูริทัตโต ไหว้สาบารมีหลวงปู่มั่น ไหว้สาบารมีหลวงพ่อคูณปริสุทโธครับ สาธุ แล้วก็ก่อนจะออกไปนะครับ เดี๋ยวผมปามาไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ไหว้พร้อมกันเลยนะครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวัณโณ มะระณัง สุขัง อะหัง สุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวัณโณ จตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภูริภัตโต เวสสะภุสสะ พุทธัง อะระหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวัณโณ นะโมพุทธายะ สาธุ นี่ครับ บริเวณวัดว่างๆ นะครับ ถือถ้าใผผ่านมาตี้จะไปเจียงฮายนะครับ ก็มาแวะแอ่วได้นะครับผม ตังในก็มีตี้จอดรถนะครับ ตังนอกก็มีลานจอดรถครับ วัดเปิ้นงามครับผม กราบสวัสดีครับ